ครับคุณผู้ชมครับเดือนตุลาคมนี้ก็ถือเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของงานมหกรรมลดราคาของผู้ประกอบการเพื่อกระตุ้นยอดขายในปีนี้ ซึ่งจุดสังเกตที่สำคัญก็คือผู้ประกอบการเองก็ได้นำสินค้าออกมาลดราคาเพื่อเร่งระบายสินค้า ขณะที่ผู้บริโภคเองก็ได้มีการศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจซื้อด้วยครับ
ต้องยอมรับว่าในช่วงท้ายปีนี้ผู้จัดงานหลายรายต้องต่างเร่งจัดงานลดราคาสินค้าต่างๆมากขึ้น เพื่อให้ผู้ประกอบการเร่งระบายสินค้า และกระตุ้นยอดขายภายในปีนี้ให้มากขึ้น หลังจากในช่วงที่ผ่านมาผู้ประกอบการต่างๆ ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเมือง และเศรษฐกิจที่ฉุดรั้งเอาไว้ จากการสำรวจในงานโฮมโชว์ สองพันสิบสี่ ที่ อิมแพค เมืองทองธานี ซึ่งผู้จัดงานได้รวบรวมตั้งแต่สินค้าระดับไฮเอนด์ อสังหาริมทรัพย์ เฟอร์นิเจอร์ อิเล็กทรอนิกส์ ลงมาถึงสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป โดยเท่าที่ทีมงานได้พูดคุยกับผู้เข้าชมหลายรายก็พบว่าการใช้จ่ายเงินของลูกค้ายังมี แต่รูปแบบการจ่ายกลับแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมา โดยเฉพาะการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน และการหาข้อมูลก่อนการตัดสินใจเลือกซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว
ต้องดูดีแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ ที่เราจะใช้จ่ายเงินได้น้อยที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะคะ เงินก็หายาก ของก็รู้สึกว่าราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆ มีการลดปริมาณลง แต่ราคาก็ขึ้นอีกเนี่ย ช่วงไหนเขาลดราคาเราก็ซื้อ ถ้าช่วงไหนไม่ลดราคาเราก็เก็บไว้ก่อน ถ้าของไหนถูกเราก็ซื้อไว้เยอะหน่อยเนี่ย
ในงานนี้ยังมีสินค้าหลากหลายรายการที่ยังน่าขายดี แต่สินค้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างโทรทัศน์ก็ยังเป็นสินค้าดาวเด่นสำหรับงานแบบนี้ ซึ่งเป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่ก้าวไปอย่างรวดเร็ว ทำให้มีราคาที่ถูกลง พนักงานขายท่านนี้บอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ได้ศึกษาข้อมูลเปรียบเทียบราคาสินค้าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมาก่อน ทั้งจากรีวิวทางอินเทอร์เน็ต การบอกต่อกันในโซเชียลมีเดีย จนช่วยทำให้สินค้าขายได้อย่างรวดเร็วต่างกับที่ผ่านมาที่พนักงานขายต้องเป็นผู้แนะนำก่อน เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ค้าส่วนมากก็จะมาตามงาน ถ้ามีสื่อโฆษณาเยอะมันก็ออก ออกสื่อออกอะไรเงี้ยครับ มันก็ลูกค้าก็จะมาตามสื่อครับผม ถ้าถามว่าดีไหมมันผมก็คิดว่าดีครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นระบบดิจิตอลไง ลูกค้าก็อาจจะมาสนใจเรื่องทีวีเกี่ยวกับดิจิตอล อ่าก็คือเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนสินค้าใหม่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับผม
เช่นเดียวกับทางฝั่งผู้ประกอบการที่มาร่วมงานนี้ก็มีหลายรายที่ยอมรับด้วยเช่นกันว่า การใช้จ่ายของผู้บริโภคได้เปลี่ยนไป โดยการเปรียบเทียบราคาและคุณภาพสินค้ามาก่อน ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินถึงยอดขายของผู้ประกอบการแต่ละราย
ก็พอได้ครับในงานการขายแต่ละครั้งส่วนใหญ่ก็จะได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ครับที่ยอดขายพอได้อยู่แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเราก็จะอยู่ที่ประมาณปานกลางแล้วแต่บางทีก็ แต่ถามว่าคุ้มไหมกับการขายก็ได้ระบายสินค้าครับแต่ยอดขายอะไรเราเราไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่เขาจะดูที่ราคาครับเพราะรองเท้าส่วนใหญ่เขาก็จะประมาณใกล้เคียงกันส่วนใหญ่มาเจอด้วยราคาคุณภาพเขาก็จะซื้อใส่ผมมาขายที่นี่ทั้งหมดสี่ครั้งเราก็มีลูกค้าที่เป็นประจำของเราอยู่มาเจอเขาก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
จากพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในสถานการณ์กำลังซื้อที่มีความไม่แน่นอนตามภาวะเศรษฐกิจ จึงจำเป็นที่ผู้ประกอบการไม่ใช่แค่เพียงทำการส่งเสริมการขาย หรือการลด แลก แจก แถมเพียงเท่านั้น แต่ควรต้องเพิ่มศักยภาพสินค้า ลดต้นทุน และพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ดียิ่งขึ้น ถ้าหากต้องการจะอยู่รอดภายใต้ภาวะการแข่งขันที่เข้มข้น และพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้คนที่แตกต่างกันไป และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ทีมข่าว Money Channel รายงาน